ค่ะอันนี้คือผลเทสจอ ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ
น้องเนยบอกเขายังลูก
ภาพไม่กระตุกนะคะ
ช่างแอร์
แล้วก็จอนะคะ ไม่เป็นเส้นนะคะ ไม่มีดอทนะคะ ตัวนี้ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ
มีปัญหาเราจะพูดเอาเลย โอ้ ปัญหามาก คือตามยานนะฮะ เอาไปดิที่ตก เออเยี่ยม
นะคะ อันนี้มาดูที่ไฟนะคะ ไฟติดครบนะคะ
เนี่ยมันชอบ
ปุ่มจะเป็นทัชสกรีนนะคะ แล้วก็ เอส เอ็น ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ
เด้งตลอด
ดูนะคะ อันนี้เป็นภาพชัดระดับ โฟร์ เค นะคะ
ไม่รู้จะไปถ่ายตรงนี้
สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ